กินข้าวแลงแล้ว พี่น้อง คุณนายแม่คุณนายแม่ เออมันเป็นหยังน่ะมันบ่อยู่เนี่ยมันเป็นหยังน่ะ เป็นอะไรคุณแม่เป็นอะไร พี่น้อง ฮ้อนว่าเข้าอ่ะ อยากพอเลยแกะให้พอ แกะให้พอ ฮะ เดี๋ยวจะแกะให้พอ ก็อย่างเดียวกันนี่ อืมอืม ฝีมือแม่ประเทิงน่ะ อ่าพอแล้ว อ่า อ่าสิบบาทแต่กำไรเนาะเนาะเลยนั่นน่ะดู เอ้าลองแกะพอแล้ว กำไรเนาะเนาะเลยน่ะ สิบบาทน่ะ เห็นไหม อืม คนอื่นเขาทำอ่ะเขาเอามันมันมันเอาแต่มัน เยิ้มนะ คนนี้เขาทำขายน่ะ เอาแต่มัน มันท้องมันมันอะไรอย่างกับฮู้ แกะออกมาละมะมะอันนี้ละจีนทั้งมวลเลยเนี่ย เนี่ยหันเหรอจีนทั้งมวลเลยเนี่ย รู้ไหมคะคุณแม่ อืมกินเข้าไป กินเข้าไปก็กินเข้าไป ซื้อเขานี่เขาอยู่แค่นี้อ่ะสิบบาทเนี่ย นี่สองห่อมันเด้อเนี่ยเด้อ
ยายฮื้อเลยพักผ่อนตัวเก้าอ่ะ
อืม
อันนี้
มันจะหล่นใส่รถ มันโดนหัวหัวลุแล้วยายหัวหัวมันลุแล้วนะ
อืม
หัวเฮาเนี่ย
อืม
อืม ปูนแตกแล้ว มันหล่นจะมาหินอ่อนแล้วก็เด้นไปโดนหัวแล้วก็โดนเด้นลงมามันดิ้นไปดิ้นมาเนี่ยมันเด้งไปเด้งมามันโดนโต๊ะแล้วก็เด้งไปหาฟ้าพุ่นอ่ะ ว่ากำแพงพุ่นอ่ะ
อืม
ก็เด้งป๊อกมาเนี่ย
ปลา ปลาปืนเนี่ย
อ่า วันนั้นนะมันโดนโต๊ะหินอ่อนเด้งมาหาฟ้าบ้านเลยกำแพงบ้านเลยนะ มันดีมันไม่มีรถจอดอยู่เนี่ย รถจอดอยู่นี่มันก็โดนนะกะ ซ่อมที่เป็นหมื่นสองหมื่นมะพร้าวแกงสิบบาทเนี่ยจะได้อ่ะ ซ่อมรถคันนึงสี่ห้าหมื่นคนอ่ะ ขายมะพร้าวก็ไม่รวยอ่ะขายมะพร้าวมาซ่อมรถเนี่ย อืม ตามใจเธอว่าหนูไม่ใช่เจ้าของบ้าน อืม ยำก่อน ฝีมือแม่ประเทือง คนกินเผ็ดเอาพริกแกงมาใส่พ่อก็ไปดูแม่เฒ่าเขาแม่เฒ่าเขาก็อยู่แม่เฒ่าเขาก็เฒ่า
นี่มันน่ะอยู่ตัวเดียวไม่ได้ ผมนิดไม่อยู่ตัว
เมียเขาไม่มา ไม่จะมาได้ก่อ
นี่มันน่ะอยู่ตัวเดียวไม่ได้ ผมนิดไม่อยู่ตัว
พ่อก็ไปดูแม่เฒ่าเขาแม่เฒ่าเขาก็อยู่แม่เฒ่าเขาก็เฒ่า เมียเขาไม่มา ไม่จะมาได้ก่อ
ขโมยน้ำมันนะฮะ นี่แหละเหตุเกิดบนถนนสุขสวัยหมู่ที่สามตำบลบึงยี่โถอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีตอนตีสามนะครับคนร้ายมาก่อเหตุนะฮะ ในที่เกิดเหตุนั้นทางเจ้าของรถแบ็คโฮเนี่ยคุณ ชาวพัฒน์ทักษินาอายุสี่สิบเอ่อก็ชี้มือ รถแบ็คโฮคันสีส้มที่มีคนร้ายตัดสายน้ำมันใต้รถแล้วก็ขโมยน้ำมันไปนะครับ คือสายน้ำมันขาดนะแล้วก็คนร้ายก็ขโมยเอาน้ำมันเชื้อเพลิงไปประมาณสองร้อยห้าสิบลิตรมูลค่าที่เป็นเงินก็เกือบเกือบหนึ่งหมื่นบาทนะครับ นี่นะฮะนายอำเภอพัฒน์ก็เนี่ยเตรียมนำรถมาจอดไว้เพื่อที่จะเตรียม ตักขยะต่อจากถูกว่าจ้างให้นำรถเนี่ยมาตักขยะในที่เอกชนและเติมน้ำมันไว้เต็มถังเลยนะครับ จนกระทั่งเนี่ยเช้าวันนี้นะฮะ ปรากฏว่าตรวจสอบแหมน้ำมันหายหมดรถเลยนะโดนขโมยนะครับเดี๋ยวลองฟังเจ้าของรถนะ รู้ว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยมันตามมา รู้เลย อืมเป็นยังไงเลยเห็นรถกล้องวงจรปิดจับเลยนะ มารถกี่คน มาสองคัน มาตอนเวลาเท่าไหร่นะ ตีสาม อืมวันนี้เราเอารถมาขโมย
เหลืออยู่สามแอปกินพรุ่งนี้ต่อเด้อ
ชนิดนะครับตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษ
เหลือสามแอป
ซื้อหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ
เนี่ยอ่า
โปรโมชั่น สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ และสุดคุ้มกับโปรโมชั่นห้ากล่องเหลือ
หรือไม่ได้ใส่พริกเนี่ย
สั่งซื้อ
มันเหมือนล้ำนะ
หนึ่งสามหนึ่ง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 
อืมอืมเหลือสามแอปนะ
ใส่ใจตัวเองและคนในครอบครัว
กินพรุ่งนี้นะ เช้ามาแรงมาตอน
สองแอปเลยเหรอ
<laughs> สองแอปนี่ก็หวงอย่างดวงใจเลย ไม่พากินได้เจ้าเก่าก็กินได้ เก็บไว้ไม่ดี
ว่ามีสิ่งของอัปมงคลซุกอยู่ในผนังถ้ำก็เลยทุบทิ้งซะเลยนะไปดูครับนี่นะพระอินทร์จิตโตได้โพสต์วิดีโอบอกว่า สร้างมาก็แตกสุดท้าย ทุบทิ้ง ขอแก้ไขไม่ขอแก้ตัวนะแล้วก็บอกว่าคนที่ทำแบบนี้เขาไม่มีความรู้เรื่องช่างเลยมีการเอาผ้าเก่าผ้าโรงพยาบาลกางเกงในผ้าถุงผ้าเพื่อเรียกเอาไว้ ทางวัดก็เลยทุบทิ้ นะเพื่อให้ช่างรับเหมาคนใหม่มาสร้างใหม่ หลังจากทางวัดโอนเงินก่อสร้างไปเกือบสองล้านบาท มันยังไงล่ะครับเนี่ย ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปยังวัดป่าดอนเฮือนนะฮะหมู่เก้าบ้านกลางใหญ่ตำบลกลางใหญ่อำเภอบ้านผือ เอ่อพบกับอาจารย์พระพระอาจารย์ดินชุติตวรอายุยี่สิบห้าปีนี่เป็นแม่ชีนะเป็นประเทศพอดีเลยเจ้าอาวาสนะครับ เอ่อไม่ใช่เจ้าวาดพระเป็นลูกวัดนี่นะ บอกถูกนิมนต์ไปประเทศเมื่อช่วงค่ำวานนี้ก็ได้สอบถามพระบัวไลนะบอกว่าสาเหตุที่ต้องทุบพระน้ำตกพญานาคที่เกือบเสร็จแล้วนั้น เนื่องจากก่อสร้างไม่ผ่านไม่ได้มาตรฐานทางคณะกรรมการจึงมีมติสั่งให้หยุดก่อสร้างและเลิกจ้างช่างรับเหมารายเก่า พระบัวไลบอกว่าพระอาจารย์ดินได้เล่าว่าช่วงเดินธุดงค์มีเจ้าที่เข้าฝัน ว่าให้ทุบพระเสีย เพราะพอทุบปูนออกปรากฏว่ามีผ้าห่อศพเปื้อนเลือดจริง พอทุบไปอีกก็พบผ้าเศษเศษผงเศษผ้าเก่าเต็มไปหมดเลยเจอทั้งผ้าถุงผ้าอนามัยกางเกงในสิ่งอัปมงคลที่ไม่สมควรมาใช้ก่อสร้างนะหรืออยู่ภายในวัดวาอาราม ลองฟังพระอาจารย์บัวไรหน่อยฮะ
ในช่วงนั้นพระอาจารย์ก็ไม่ได้อยู่คุมงานก็เลยให้ทางวัดและทางคณะกรรมการไปดูดู ช่วงนั้นไปเดินธุดงค์จากบ้านไปทางเหนือ ก็เลยได้ไปเดินธุดงค์หลังจากกลับไปเดินธุดงค์มาก็ มาดูงานก็เลยช่างเขามาดูงานก็เลยโครงสร้างก็ไม่ผ่าน โครงสร้างไม่ผ่านน้ำก็รั่วอะไรก็รั่วก็เลย ตกลงกับคณะกรรมการว่าให้มาปิดให้ยุติ
ดำมั้ยเนี่ย
ไม่ไม่ให้สร้างไม่สร้างต่อ
ดำนะ
ก็มีเจ้าที่เจ้าทางก็เลย
อืม มึงทำขายได้แล้วเนี่ยอ่าไว้แล้วก็ไปพี่น้องไปไปไป